ลิเวอร์พูลทั้งใจ โปรแกรมชุกเดือนเมษาของลิเวอร์พูล เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @line @DNDB ฤดูกาล 2023-2024 เข้าสู่ช่วง 2 เดือนสุดท้ายของซีซั่นลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก โดยในเดือนเมษายนนี้ลิเวอร์พูลต้องลงสนามมากถึง 8 นัด ในเวลาห่างกันแค่ 23 วัน ถือเป็นช่วงเดือนที่ทีมหงส์แดงมีโปรแกรมแข่งชุกมากที่สุดของฤดูกาล เราจะต้องเจอกับใครและวันเวลาไหนบ้าง คลิปนี้สรุปมาให้แบบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจากนัดแรกของเดือนนี้ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเล่นที่แอนฟิลด์พบกับทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน เวลาตี 1:30ตามเวลาไทย นี่คือโปรแกรมที่เบาที่สุดก็ว่าได้ เพราะเชฟยูรั้งอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้ โดยเป็นทีมที่ชนะน้อยที่สุด แพ้บ่อยที่สุด ยิงประตูน้อยที่สุด เสียประตูมากที่สุด และเก็บแต้มนอกบ้านได้น้อยที่สุด ถ้าหากเราไม่ประมาทเกินไปยังไงก็ไม่พลาด 3 คะแนนเต็มอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่นัดที่ 2 ของเดือน คือเกมแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเจอร์เกนคล็อปในพรีเมียร์ลีกที่จะต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเชื่อว่าบรรดาเดอะค็อปทุกคนจะต้องรอคอยเกมนี้เพื่อล้างแค้นทีมปีศาจแดงจากที่เราแพ้ 4-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษของรอบ 8 ทีม FA คัพให้ได้ จากนั้นโปรแกรมนัดที่ 3 จะเป็นศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งจะเปิดบ้านพบกับอตาลันตาทีมจากกันโชเซเรีย โดยจะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน เวลาตี 2 ตรง ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีสถิติชนะ 100% ถ้าหากเล่นในแอนฟิลด์ในเกมยุโรป แถมชนะด้วยผลต่างอย่างน้อย 2 ประตูทุกนัด ถ้าหากเราทำได้อีกโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศจะยิ่งสดใสมากๆ จากนั้นในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน เวลา 2 ทุ่มตรง คือโปรแกรมนัดที่ 4 ของเดือน ลิเวอร์พูลจะได้เล่นที่แอนฟิลด์ต่อเนื่องจากเกมยุโรป โดยเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับคริสตัลพาเลซสถิติที่น่าสนใจก็คือเราไม่แพ้พาเลซมานานถึง 13 นัดติดต่อกันแล้ว คาดว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่แฟนหงส์แดงที่เมืองไทยได้ฉลองชัยของทีมรักกันอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โปรแกรมนัดที่ 5 จะต้องบุกเยือนอตาลันตาที่อิตาลี ในคืนวันพฤหัสบดีที่ 18 เมษายน เวลาตี 2 ตรง เป็นเกมชี้ชะตายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งหวังว่าหลังจบเกมวันนั้น ทีมของเราจะได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ โดยในรอบต่อไปจะต้องพบเบนฟิก้าหรือไม่ก็โอลิมปิกมาร์เซย์สำหรับโปรแกรมนัดที่ 6 จะเป็นเกมเยือนฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ต่อด้วยนัดที่ 7 ที่ต้องลงเล่นเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ช่วงกลางสัปดาห์ โดยบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คคืนวันพุธที่ 24 เมษายน เวลาตี 2 ตรง ส่วนโปรแกรมนัดส่งท้ายเดือน เราจะลงเล่นเป็นคู่แรกสุดของวันเสาร์ที่ 27 เมษายน เวลา 6 โมงครึ่งช่วงหัวค่ำบ้านเรา โดยจะต้องบุกเยือนเวสต์แฮม ถือว่าเป็นโปรแกรม3นัดสุดท้ายของเดือนเมษายนนี้ของลิเวอร์พูล จะเป็นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด และนี่คือโปรแกรมทั้ง 8 นัด แบบครบถ้วนของลิเวอร์พูลในเดือนเมษายน ซึ่งแม้ว่าทีมรักของเราจะลงเตะค่อนข้างถี่ แต่นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญของการลุ้นแชมป์ เชื่อว่าเด็กหงส์จะต้องไม่พลาดเชียร์ทุกนัดแน่นอนครับ เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @line @DNDB.